สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่บ้านที่ พี่แก้มยุ้ยนะคะทำไมถึงเรียกพี่แก้มยุ้ยนี่นี่แก้มแกยุ้ยมากเลย
อืม อืม อืม
อืม ตอนนี้เรามาดูต้นมะขามนะคะ ต้นทามารีน ต้นสูงใหญ่มาก เป็นมะขามเปรี้ยวหรือมะขามหวานคะ
ต้นกระท้อ
ข้าวหวาน
มะขามหวาน
นี่ต้นลูกท้อ
อืม
อ๋อ นี่ต้นลูกท้อนะคะ ว้าว
เคยเห็นบักเฟืองหวานป่ะเสา
ลูกท้อแต่ไม่ท้อ คนก็ไม่ท้อใจก็ไม่ท้อนะคะ
ข้าวหวาน
อืม
ลูกไงแห้ง
อืม
ไปไปไปในสวน
ยังขนาดไหนเห็นเห็นแต่มือเห็นจังสิ
ไปเพิ่ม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  ไปเพิ่มเพิ่ม
โอ้โหตอนนี้ต้องตัดก่อนเนาะจะได้กินเนาะ
อืม ไปดูไปดูมะเฟืองหวานไปดูต้น ต้นอัน มักยงชิด อันนี้
มังคุดเนี่ยถ้าได้น้ำมาเนี่ยโอ้ยสดชื่น
มังคุด อืม
เอาเนี่ยมะขามยังนั่นมันร่นนี่
อันนี้บะขามสมคอยเฮ็ดบะขามดองขาย
อ๋อ เอาเจ้าของตัวตั้งย่างหนาเนาะ
มามัน
อ้าว เราจะไปดูอะไรอีกนะคะ
ดูมะนาว ดูมะปราง
Yes
ดูมันยังคิด
บะยมชิดเออลืมลืม
แตกเลยเห็นบ่
อันนี้คือต้นอะไรคะ
ผักหวาน
ผักหวานแต่ก่อนอุ้ยเถานี่ไอ้เขาว่าให้ปลูกลืมมันโอเค
ผักหวานบ้านหรือผักหวานป่าคะ
ผักหวานปลา
ผักหวานปลา
โอ้ very good
ติดยากเด้อจังไรหุ่มมาติดเนี่ยเขามาจากชัยภูมิติดดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ว้าว ผักหวานป่านะคะต้นผักหวานป่า
จะไปดูมะเฟืองหวานกันนู้
อืมจะดูเหรอมะเฟืองหวานน่ะ
นี่ต้นบักยงชิด
อืมทำไมมันมีลูกเล็กลูกใหญ่อะ
โอ้ยหมากพอๆกัน
มายงชิดนะคะ
ดอกพอๆกันเขา
เอ๋ขอลูกดิบ หนึ่งลูก
เอาอย่าไปเอาลูกเด็กมานี่มานี่มานี่
เอามาเอาลูกแดงเอาลูกเหลือง
มันเอาเที่ยวไปฟังเสียงอะไร นี่นี่นี่เดี๋ยว นี่ใช้แนวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาแนวเก็บก่อน
นี่
มันยงชิดมันอันนี้ก็ยงชิดอยู่แต่มันไม่ยังไม่มีลูก
อันนี้คือลูกสุกอะเห็นกันไหมคะ
ลูกเหลืองไม่ใช่ลูกซุก
มันเหลืองแล้วคือมันสุกแล้วมันต้น เหตุผลทำไมเอ๋ถึงเก็บลูกดิบ เพราะว่าเอ๋จะไปจิ้มกับกะปิ
เนี่ย
เออ เออ นะคะ ไหน นี่คือประเทศไทยของเรานะคะ
บางต้นลำไยเขา
โอ้ นี่ต้นลำไย
ใหญ่มากแล้วก็ล้มด้วย
อืม แต่ล้มแต่เขาก็ยังเกิดเขาก็ยังอยู่ดีนะคะ
ไอ้ย่ำนั่นเด้อเถาย่ำที่อย่างว่าย่ำย่ำจิ้งหรีดนี่เขาเอิ้นเดือนใดวะ
ยำจิ้งหรีด
เออ
โอ้โหแล้ว
ไอ ช่วงไหนว่าจิ้งหรีดมันลองอู้
นี่พี่แก้มยุ้ยจะเด็ด จะเอาลูกมะปาง ไม่ใช่สิ
บักยงชีด
มะยงชิก ชิด
เอชิดไกล
วิธีการนะคะ
โอ้ยตัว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 
Be careful be
แน่
be careful
มันมันจะเข้านะ เข้าแล้ว
อ๋อโอเคสองลูก enough no more พอแล้ว enough
เนาะ
เย้กินโลดเผายัง
บ่ทันกินเอาเป็นตัวอย่างก่อน
ขายได้หลายเติบอยู่ได้แล้วล่ะอันนี้เอาไปกินเฮาแซ่บอร่อย
พี่แก้มยุ้ยกำลังแบบ
อืม
หามายงชิดให้เรานะคะ ว้าว
อืม
อ่ะเหมือนไข่ไก่เลย
อืมแมน
อืม
ดู
อืม
ดูสิ
อืมสวยมาก
เหมือนไข่ไก่เลย
ใช่ใช่ใช่
เหมือนไข่ไก่เลย ที่ที่อันไปเห็นบ่อันวัด วัดอีหยังก็วัดอันหลวงพ่อหลวงพ่อยังคือเถา
ให้เลยสิไปหูน้ำ
อัน อืมวัดสวนแก้วน่ะนะ
สนใจจะใส่
หลวงพ่ออีหยังก็วัดสวนแก้วน่ะ
บ่แม่นวัดวัดอิหยังวะวัด
วัดสวนแก้วท่านปลูกนี่แหละ
วัดแก้ว
วัดสวนแก้วหลวงพ่อ
โอ้ยมันบาปได้นี่
วัดกาสวนแก้ว
เออหลวงพ่อหลวงพ่อยังวัดสวนแก้วนะ
อุ้ย ถ้าแม่นมันบาปขอกินก่อนเด้อ
กินโลดกินโลดเตาครบครบครบ
เบิ่งเบิ่งครบครบครบ
อืมครบครบหมอมีสารพิษนี่ปอดของข่อยนี่ปอด
รสหวานทานง่าย
เออ
อืม
วัดสวนแก้วหลวงพ่ออย่างน้อ
เอ่อ
เดี๋ยวเออหลวงพ่ออย่างเอ๋
ไม่ใช่พุทธอิสระเอ่อ
บ่ไม่ใช่ไม่ใช่
ท่าน
ที่ท่านอยู่ทุกวันนี่เทปวันนี้
yes ท่าน
อืม
เอาเอียงวะคือหนังสือบ่ออก
อืม
แต่เบื้องหน้าท่านออก
เออ
ท่าน
อืมมันจะคิดออกอยู่เลยนี่ท่าน
โอ้ย ท่านอะไรหนอ
ที่ท่านเสียงแหบๆนั่น
อ่า
พอแล้วพี่
อืมไป
ไปทางลัดยางเด้อ
ไปทางลาดยางบ่
แม่นบ่ทองลัด
ว่าแม่นพุทธอิสระท่านเอียงวะ
บ่แมน อิหยังกัลยาโนน่ะนะ
มามามา
หลวงพ่อพยอม
แม่นบ่
แมนหลวงพ่อพยอมกัลยาโน
เออ
เออเพนอยู่วัดสวนแก้ว
กาสวนแก้ว
อืมกาดสวนแก้ว
อืม
อืม
โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราวิดีโอใหม่
ท่าน